สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสไลม์สีมุกของเรากันนะคะ โดยไม่มีผงมุก ไม่มีสบู่ลัก แล้วก็สบู่ต่างๆ แล้วก็ไม่มีโฟม เอ้ย ไม่มีโฟมล้างหน้านะคะ สวยมาก เหมือนเราใช้สีมุกทำเลย สวยจริงๆ สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นคลิปไหน อันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจ ว่าเราจะทำตอนคลิปไหนดี เพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้เรายังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ เล่นให้ดูอีกสักหน่อยเนาะ ค่ะ บ๊ายบาย เหมือนเราใช้ผงมุกเลยเนาะ แต่ว่าคือเราไม่ได้ใช้ผงมุกจริงๆนะคะ บ๊ายบายไปจริงๆละ